โดยสบายดีสบายดี FC เบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่หรือ FC เก่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วเนาะ โดยทางสาวหล้าน้อยเนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาหาทางสาวโมมีคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เป็นรอบที่สองเนาะอันนี้ก็สิเป็นเรือนซานของสาวโมเมที่ว่าเพิ่นอาศัยอยู่ปัจจุบันนี้เนาะก็ยังถือว่ายังบ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายๆคนเนาะ FC หลายๆท่านเพิ่นก็อยากเห็นเรือนซานบ้านช่องของสาวโมเมนี่เป็นแนวใดเพิ่นว่าเนาะมื้อนี้ทางสาวหล้าน้อยได้มีโอกาสมาหาเพิ่นก็เลยถ่ายทำให้เบิ่งซะเรือนซานบ้านช่องเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็ถือว่ายังบ่แล้วหลังคาก็มุงครึ่งหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็โอเคเนาะมื้อนี้ทางสาวหล้าน้อยก็เข้าพร้อมทีมงานได้คนเนาะคันว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำใดๆเนาะก็สิเข้าไปโอบไปลมหลังจากเปิดใจมีคนของใจหรือยังมีผู้บ่าวเข้ามาหาหลายบ่เนาะโดยก็โอเคเนาะเข้าไปหาทางเพิ่นเลยเนาะ
เนาะ
โดยสบายดีเนาะ
ในใจก็บ่คุ้มค่าเนาะ
มาเป็นครั้งแรกครั้งมาเป็นครั้งแรก
เฮ้ย <chuckles> ครั้งที่สองเนาะเออ
มาเป็นครั้งที่สองเนาะ
เมาแดดบ่เนาะ
โดย
เมาแหลกก็เลยพอไปทุกที่
ลงหน้าลงหลังแล้วบัดนี้ฮะ
<chuckles>
เป็นจังไรเนาะสาวโสดบ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปไสอยู่เรือน
อืมอือๆ
อยู่เฮือนเนาะ
โดย
บ่ได้ขายเครื่องแค่มื้อนี้
บ่ได้ขาย โจะแล้ว
อืมคือโจ้อะนะเป็นแนวใด
อั่น มันสิเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็อีกอย่างก็ลูกก็ยังแบบบ่ค่อยดีปานใด
โอ้ โอ้
เพิ่นยังอยากสอสออยู่นะ ก็
อืม
โดยโดย
เลยแบบบ่มีเวลาขาย โดย
อืมอือๆ
เพิ่นยังไข้อยู่เนาะ
ไข้เซาแล้วเหลือแต่ไอกับหวัด
อืม
โดย แล้วก็อยู่บ่ดีในตัวเพิ่นนั่นแหละ
โดย
บ่ได้อั่นไปหาหมอได้บ่
บ่ได้ไป
อืมก็มีแต่ว่าอั่นกินยาคือเก่า
ยังบ่ได้ โดย กินยา
เพิ่นก็แอบงอแงไปแหน่เล็กน้อยเพิ่นบ่สำบายเนาะ
แม่น
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้นะ
กินแล้ว
<laughs> กินกับหยังได้มื้อนี้นะ
กินกับแกงหน่อไม้
อื
อืมอาหารบ้านเราเนาะ
ม
แม่น
แม่นเลย
อืม
ของมัก
<chuckles>
<laughs> ใกล้จะได้เกี่ยวข้าวกินข้าวใหม่กับแกงใหม่ยังแซ่บแล้วเนาะ
โดย โดย
เกี่ยวข้าวไปเมื่อยก็กินหยังก็แซ่บเบิด
โดย
<chuckles>
นั่นแหละขึ้นหลังจากที่ขึ้นเปิดใจมาก็เป็นจังไดเด้เรื่องของหัวใจเนาะมีคนมาโอ้อารมณ์อยู่บ่
หัวใจยังว่างคือเก่า
อืม
เพราะว่ามีเข้ามาแล้วก็เข้ามาลมมื้อสองมื้อแล้วก็เงียบหายหั้นน่ะ แล้วก็ต่างคนต่างเงียบไป
อืม
โดย
โอ้
อืมมาถาม
เพิ่นบ่เงียบนะ
เพิ่นส่วนหลายเพิ่นสิเป็นคนเงียบก่อน เพราะว่าเราตอบทุกคนเวลาที่ทักมา แล้วก็ส่วนหลายก็เพิ่นเป็นคนเงียบ เพิ่นอาจสิรับบ่ได้บ่หรือว่าแนวใดก็บ่รู้นำเพิ่น
อื ม
อืมยังเพื่อแบบสาวโสดเฮาเว้าหยังไงจังไรแน่กับเพิ่นสำเพิ่นทักมานี่
เราก็เป็นคนตรงๆเนาะเราก็บอกว่าเออเข้ามาลมกับสาวโมนี่เนาะแบบพร้อมอีหลีบ่อยากลมกับสาวโมอีหลีบ่เพราะว่าคันเขามาหาสาวโมนี่ก็ต้องแบบช่วยสาวโมเลี้ยงลูกได้แบบคันเวลาสาวโมแบบบ่กะทันหันสิช่วยสาวโมได้บ่จั่งซี้นะสาวโมก็เว้าตรงๆไปจั่งซี้นะ
อืม
ก็เพิ่นอาจสิรับบ่ได้หรือบ่ก็บ่รู้นำเพิ่น
บางทีเพิ่นสิคิดว่าสาวโมนี่อันอยากให้เพิ่น support อย่างเดียวแบบนี้อยากโอ้อยากลมไปซื้อบ่จังไดเนาะเพิ่นจังหายไปเนาะถ้าก็ฮู้อยู่แล้วออกคลิปก็บอกว่ามีลูกติดเนาะถ้าสิมารับได้สิ่งที่เพิ่นเป็นได้ก็จังไปกันได้ถ้า
อืม แม่น
มัน
รับสิ่งที่สาวโมเป็นบ่ได้ก็คือเงียบไปเนาะ
แม่น
<laughs>
ก็เราก็งงอยู่นะเป็นหยังเพิ่นคือเงียบไปรับเราบ่ได้แหละติ
มันไหวในเพชร
เฮ็ดมีสองเพชรได้ไหม
ก็
มีแต่คิดเรื่องเดียวนี่แหละเนาะเพิ่น
แต่
แม่น
ก็เงียบหายไป
ในเพชรก็ยังว่าลุ่มพุ่นสิเพชรแม่ขายยาเทิงนี่บ่มี
แม่น อันที่จริงก็สิบอกเราแหน่ว่าเอออ้ายรับบ่ได้เด้ออ้ายแบบบ่สามารถที่จะช่วยเจ้าได้เรื่องนี้ก็บอกกับเราตรงๆก็
ก็เว้า มันมีหม้องมันมีร้านเดียวร้านขายยาอยู่ลุ่ม
มันเป็นคลินิกอันนั้นมันจะร้านขาย
พอได้เป็นอ้ายเป็นน้องกัน
ขึ้น
ยาสิ
โอ้ลมกันธรรมดาจั่งซี้นะ
มาจาก ก่อนไผป่าสัก
เออฮู้อยู่
พอสิเข้าใจ
เทื่อ
ฮู้ชื่อแล้วหั้นนะ
กันหั้นนะ
มันก็ยังเป็นสมัย
โดย
อย่างน้อยก็แบบว่า
เออเพชรสมัยเพชรสมัย
หายไปก็บอกได้หน่อยหนึงเนาะ
แม่นๆ
นี่คือแบบรับหยังบ่ได้ก็เลยงงสาเหตุเนาะ
แม่น
ว่าเป็นสาเหตุหยังเนาะคือว่ามาหายไปหายไปก็
เดี๋ยวเมื่อสิให้เรามา
ง่ายบ่ละมา
คิดอยู่ได้เนาะสาวโม
แม่นคิดอยู่
อ๋อมาคลินิกเนาะตอนไหนก็ได้เนาะ
เฮ็ดจั่งใดก็
แม่แต่ บ่น่าว่าเพิ่นจะบอกมาแต่เช้ายังบ่มา
คนอื่นก็มีอยู่แล้วลูกติดเพิ่นก็ยังรับได้เนาะแต่สาวโมก็มีลูกแค่คนเดียวหนึ่งเนาะ
ยังบ่ได้เว้าจนไปบ่ได้พู้นแหละมาบ่ได้ได้มันตัวยาก
ลูกก็ยังน้อยหั้นแหละลูกเพิ่นก็บ่ค่อยสำบอกสำบายเนาะ
คือมื้อเช้านี้เราที่ไปสิเรามาเบิ่งก็เลยอีตัว
แม่น
แม่
คันว่าลูกคันปกติคันว่าเราบ่ได้ยุ่งบ่ยากอีหลีคันว่ามันก็พอไปได้อยู่แต่ว่าอันมันบ่ทันอีหลีก็เลยถามเพิ่นไปตรงๆเนาะว่า
เปลี่ยน
ได้
เออสามารถช่วยน้องได้บ่นี่นะเพราะลูกบ่สบายช่วยขายยาแหน่ก็เราบ่ได้อยากได้หลายดอก
รอบนี้เฮ็ดกี่โมงเราก็ไล่นะ
ใจร้อน
เราก็ขอเพิ่นไป
บ่กล่องเลยจ้ะ
เพิ่นก็
ควง
อ่านแล้วเพิ่นก็บ่
ข้อยกดเข้าไปไปเห็นข่อยคือหมู่อยู่อะไร
แต่บางเทื่อก็คนเรามันเดือดร้อนมันบ่มีซื้อหือซื้อยาอีดีจั่งเทื่อถ้า
มาแต่ว่า
แม่นๆๆ
จะมาคบหรือว่าสิคบหาก็
ทางครัวก็วุ่นวายนำส่งคลิปแหน่
ขอแค่คำช่วยเหลือส่ำนี้
เบิ่ง
แม่นๆ
เนาะ ก็ช่วยกันบ่ได้ก็อนาคตก็จักสิไปแนวใดแหละเนาะ
นั่นลงเลย
แม่นส่ำนี้ช่วยบ่ได้ก็อนาคตก็คงสิแบบยากหั้นแหละ
เพิ่นใจเย็น
เพราะ
แม่น
ก็ดีว่าข้อยมันแก้เป็น
ว่าเพิ่นก็สิรับได้แต่ตัวสาวหมู่คนเดียว
แบบนี้บ่ได้
แม่นก็แสดงว่าเพิ่นก็บ่อยากรับลูกเรา
แต่บ่ได้นะ อยู่ก็บ่ได้
แม่นบ่อยากรับลูกหรือว่าบ่อยากรับในครอบครัวที่เป็นอยู่เนาะ
แม่น แม่นๆๆๆ
ถ้าคนเพิ่นที่รับได้ทุกอย่างส่ำนี้เนาะเพิ่นก็คือสิช่วยเหลือกันมาได้หั้นแหละ
โดยแม่น
โดย
นั่นแหละสาเหตุที่ว่าเพิ่นหายไปเนาะก็สิได้รู้กันเองว่าเป็นจั่งใดว่าก็ดูใจกันไปเนาะว่าจะ
โดย
เออเพิ่นหายไปก็แสดงว่าเพิ่นรับบ่ได้อย่างเช่นที่แหละเนาะ
แม่น
แต่ส่วนหลายก็มีแต่หนุ่มฝั่งในโทรมาน่ะ
ส่วนหลายก็เป็นหนุ่มไทยเป็นคนภาคอีสานโดย
อืมอือๆโดยโดย
อายุเพิ่นก็หลายอยู่บ่เพิ่นทักมาแต่ละคนน่ะ
40ขึ้น
โอ้คนละแบบ
40
อยู่ๆก็ทัก
ฮอด60จั่งซี้นะ
อืมเพราะว่าตามสเปกที่สาวหมู่เว้าไว้หั้นแหละเนาะ
อือ แม่นๆ
เราลาว
ยังบ่ทันได้มีว่าอั่นเป็นจั่งใดอ้ายคือสิรับอ้ายได้อยู่บ่ซั้นซี้สิไปทำบ้านนั้นให้ไปอยู่นำทำการทำงานหยังยังบ่ได้เว้าหยังถึงขั้นนั้น
ยังบ่มียังบ่มี
บ่อยากชนนะ
มีแต่ทักมา
อืม
อีกสองลาวนี่ซักให้หมด
ลม ปกติ
ยังบ่มีการเว้ากันว่าเรื่องอนาคตเนาะ
ขอ Facebook ศึกษานำลาว
แม่นๆๆ
แหละบัดทีนี้ก็ยังพร้อมเปิด ใจคือเก่า
ยังเปิดใจคือเก่า
พร้อมแจกคือเก่าเนาะ
แม่น
อืม
ถ้าเกิดว่าพ้อแล้วเจอคนที่จริงใจแล้วเจอคนที่รับได้แล้วก็พร้อมปิดใจมื้อนั้น
อื
โดย
มนั่นแหละเพิ่นออกมาจากปากเพิ่นเองเนาะ
โดย
ว่าพร้อมคนที่ว่าจริงใจหรือว่าเว้าแท้เฮ็ดแท้หรือว่าพร้อมสิจับมือกันไปเนาะ
แม่น
ก็สิปิดใจเนาะ
โดย
ถ้าเว้าซื่อๆก็บ่ได้เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องเว้าต้องเฮ็ดให้เห็นพร้อม
แม่น เพราะว่า อั่น คำเว้ามันเว้าได้ทุกคน การกระทำพู้นมันแสดงออกเนาะมันเฮ็ดให้เห็น
แม่น
เฮ็ดให้เชื่อใจ
อืม
เฮ็ดให้อันนั้น โดย
สมมุติว่าสาวโมสิปิดใจให้เพิ่นนี่แบบใดอันสิให้มั่นใจถึงระดับขั้นใดสาวโม
คันว่าอ้ายเป็นคนที่แบบว่าอยากรักสาวโมอีหลีก็มาโอ้ลมกับแม่เรา เฮ็ดให้มันถูก เฮ็ดให้มันถูกประเพณีเราแล้วก็
อืม
อั่น ไปหาเงินนำกันอยู่พู้น เฮ็ดให้มันถูกแหละ แบบสู่ขอ ผูกข้อผูกแขนกันเด็กน้อยจั่งซี้หั้นนะ ให้ผู้ใหญ่รับรู้จั่งซี้นะ ก็มันก็แสดงสื่อถึงว่าอ้ายอยากมีเราอีหลี รับลูกรับแม่เราได้จั่งซี้นะ
แม่น เข้าทางผู้ใหญ่เพิ่นได้เนาะ
แม่นแม่นโดย
ก็แสดงว่าเพิ่นแสดงความจริงใจกับพ่อกับแม่เราเนาะ
โดย
ก็คือว่าสมมุติว่าเพิ่นอ้ายเพิ่นรับได้เนาะสาวโมเรื่องค่าสินสอดค่ารองมาหยังแบบนี้น่ะสาวโมสิว่าสิคิดว่าสิเอานำเพิ่นนี่แพงอยู่บ่
อันนี้หั้นสาวโมคิดว่ามันก็บ่แพงดอก แต่ว่าก็ต้องให้แม่เป็นคนเว้า แต่สาวโมคร่าวๆก็สิบ่หลายดอก
อืม
4-5 หมื่น ประมาณนี้ล่ะมั้ง
ก็บ่ได้ฮอด200,000หยังดอกเนาะ
บ่ฮอดดอก
ก็มีบ่สาวโม
โดย
FC เว้าว่าค่าดองแพงแม่นหยังซั้นซี้มีบ่
เคยมีคลิปหนึ่ง คอมเมนต์หนึ่งว่าแพง
อื
แพงแล้วก็เว้าใส่เราคำ
ม
เขาเว้าแรงแหละ แล้วเราก็
อืม
อือ บ่เป็นหยัง
ก็อย่าเพิ่น
โดย
มีสิทธิ์เว้าก็เว้าไปเนาะแต่เราบ่ได้เป็น
แม่นปัญหาของเขา บ่แม่นปัญหาของเรา
เพิ่นคิดเองเพิ่น
โดย
ก็ถือว่าบ่แพงส่ำนี้อัน5-6หมื่นนี่เนาะถือว่าธรรมดาเนาะ
โดย แม่นอันนี้คร่าวๆไว้
ถ้า ลางคนยังก็เต็กกันเว้าหลายแสนบาทเลยเดะ
อืม
บ่ เพราะว่าเราก็คิด เราก็แบบเราก็ใหญ่แล้ว
แต่ว่าของเจ้าบัดนี้
อีกอย่างเราก็ยังสิสร้างสิหาไปนำกันหั้นนะ
เจ้าครึ่งเดียว คือบ่จับเอาครึ่งเส้นกลางเลย
มันแม่น มันเพื่ออนาคตตัวเอง
มี แม่นอยู่มีแต่ไปเฮ็ดว่าอยากให้มันถูกประเพณีเห็นหาพ่อหาแม่ซื่อเรื่องค่าดองบ่สำคัญเนาะ
แม่นแม่น โดย โดย
สำคัญที่ว่าเราสิไปหาไปสร้างเอานำกัน
แม่นแม่น
แบบนี้
โดย
แต่ว่าจั่งใดเราเป็นแม่หญิงก็ต้องได้เฮ็ดฮีตเฮ็ดคองอยู่แล้วเนาะ
โดย
อืม
โดย
เป็นจั่งใด
แต่ละคนที่ว่าเพิ่นโทรเข้ามา ทักมาหา ได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นบ่
บ่ บ่
โอ้ มีแต่ว่าโทรเสียงบ่ หรือ
โทร บ่ ส่วนหลายแชต
อื
แล้วก็โทรมาลมหน่อยหนึ่งก็มีอ้ายคนหนึ่งอะโทรมาให้เห็นหน้า
ม
โทรมาให้เห็นหน้า
โดย
แล้วก็เงียบไปคือเก่า
อืม
มีบ่คนลาวสาวบ่มี
คนลาวมีคนหนึ่ง
อือเพิ่น
โดย มีคนหนึ่งแล้วเลาทักมา แล้วจักเลาทักมาว่าใดแล้วเราก็ตอบเลาแหละ ตอบเลาแล้วทักมาอีก เราเปิดอ่านแล้วว่าสิตอบ แล้วลูกสอ เราประเทศนั้นเฮ็ดนี้เราลืมตอบเลาเลย
อืม
เราก็บ่ได้ตอบฮอดคุมื้อนี้เราก็ลืม
ลืมตอบไปเลย
คือบ่ค่อยได้จับโทรศัพท์ โดย
โดยๆๆ
เพราะว่า เราบ่ได้มีผู้ใดลมแบบจริงจังอะนะ เราก็เลยแบบบ่อันนั้นปานใดหั้นนะ
บ่ซีเรียสบ่ได้จริงจังกับโทรศัพท์ปานใดเนาะ
อืม
แม่น คันว่ามีคนลมแบบจริงจัง แบบ อั่น เฮ็ดให้เราเห็นว่าเขาอยากจริงจังกับเราอีหลี เราก็
พร้อมใส่ใจเนาะ
อืม
แม่น พร้อมใส่ใจเขา
อืม นี่เพิ่นบ่เฮ็ดให้เห็นก็เลยยังบ่ใส่ใจปานใดเนาะ
แม่นๆ
บางคนว่าสาวเปิดใจเป็นหยังคือว่าบ่นั่นนี่แท้จริงบางคนก็เข้ามาแบบนี้ก็ยังบ่ทันได้ถึงขั้นกับอันเพิ่นถูกใจเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยบ่ใส่ใจคนเฮามันก็มีสิทธิ์เลือกเนาะ
โดย แม่น
ก็มีหลังคอมเมนต์กันบอกว่าสาวลาวก็บ่มีสิทธิ์เลือกนะ
แม่น
แต่คนคือกันเนาะก็มีสิทธิ์เลือกทั้งนั้นแหละเนาะบ่มักก็สิเอาได้บ่แม่นน่ะบ่
โดย แม่น
ต้องมักเท่านั้น
อืม
ๆ แม่น
<laughs> ถึงสิเอาได้
แม่น
คันว่าบ่มักก็อยู่กันไปมันก็เอา คันฝืนกันไปมันก็
แม่น
ฝืนแหละเนาะ ฝืนตลอดแหละคันว่าบ่มักกัน
บ่เอาดีกว่านะเนาะ
อืม
แม่น บ่เอาดีกว่า
โดย
<laughs> อยู่คนเดียวสบายใจดี
แม่น
<chuckles>
นั่นแหละเนาะ ก็คือว่าเกี่ยวข้าวก็สิไปเกี่ยวนั่นไผจะเอาลูกเจ้าสาวๆบ่มี
แม่เป็นคนเอา
มีแต่
ดำนาเมื่อกี้ก็แม่เป็นคนเอา
แม่เป็นคนเอาให้
อืม
โดย
เจ้าก็ออกเวียกหนักซะแม่เพิ่นแก่เฒ่าแล้วเนาะ
แม่นๆ
อืมโดยโดยโดย
เวลานั้นก็ไผอันมีคนนั้นขับรถไถให้อยู่ดอกวะ
มีหลานน้อย หลานแฝด
เกี่ยวแล้วก็มัดก็เอาขึ้นรถไถเนาะ
แม่น
ใครแต่ว่าบ่ได้ห้ามเนาะ
รถไถ รถไถก็ถอยหลังบ่ได้ ไปหน้าอย่างเดียว
เออบ่ <chuckles>
แม่น คันสิไถก็ต้องแบบ
เออ
อันนั้นแหม ดึงอันนี้มันค่ะ
บ่
ดึงกลับหลังหั้นน่ะ
มีแต่อันทำได้ไปแต่เดินหน้าอย่างเดียวดีแล้วบ่ถอยหลังอย่างเดียว
แม่น
<laughs> เดินหน้าอย่างเดียวใครอยู่เนาะ
ถอยหลังบ่ได้รถไถ
อืม
เออบ่ได้ไปซ่อมไปแปลงมันบ่
ซ่อมแปลง แต่ว่ามันเกียร์อิหยังเขาใส่เกียร์หลังเราก็เว้าบ่เป็นเนาะ หลานมันบอกค่ะ มันดังมันต๊าดๆๆๆๆอะนะ
เออ โอ้
ควันมันหลายมันบ่ไปจั่งซี้น่ะ
โอ้ๆโดย
มันคือว่าได้แต่เกียร์หนึ่งบ่อิหยังเราก็เว้าบ่เป็นนำเขา
บ่ฮู้จักนำเพิ่นดอกเนาะ
อืมอือๆ
แม่น
เวลาสาวบ่มีพาลูกไปซื้อหือซื้อยาหรือว่าหาหมอหาหมอแหน่อันขี่รถยังไป
สะโมยื
อ๋อส
มรถเขา ยืมรถน้าสาวไป
าวโมยังบ่ได้มีรถเป็นส่วนตัวบ่
ยังบ่มี เคยออก
อืม
พ่อตอนพ่ออยู่เคยออกให้เพิ่นคันหนึ่ง แต่ว่าช่วงนั้นเรามาบ้านแล้วบ่มีคนส่งค่ารถให้เนาะ
อืม
ก็เลยบ่ได้จ่ายเพิ่น2-3 เดือน เพิ่นเลยมายึดเอาบัดนี้
อืมไปบ่ขึ้นแบบว่าไปบ่รอดบ่มีเงินจ่ายเนาะเพิ่นก็มายึดเอาเลย
โดย แม่นๆ โดย
อืมแบบนี้ลำบากอยู่เด้แบบนี้ขึ้นบางเทื่อเข้าขึ้นบ้างบ่ได้จังได้ยืมเพิ่นเนาะ
แม่นๆ
เวลาสิไปซื้อลูกซอกลูกชิ้นนี่สาวบ่มีเฮ็ดได้สายย่างไปบ่
อั่น บ่ให้ติดรถให้หลาน ให้หลานติดรถไปนำน้อง
อืม
นำลูกน้าสาวนี่
ติดรถไปลงตลาดเนาะ
โดย แม่นๆ
พอได้ซื้อเครื่องมาขายลำบากอยู่ได้บ่มีรถนี่ก็แม่นอยู่ในเมืองก็เนาะ
อืม
แม่น
แต่บ่มีก็ลำบากคือเก่า
โดย
โดย
สมัยนี้แบบย่างก็คือไกลเมื่อย
อืม
ออกไปนาก็ย่างเอา ย่างไปย่างออก อุ้มลูกออก
ไกลบ่
ประมาณ2 หลัก
อื
เอามื้อนี้แม่
ก็
ม
ป่นใส่บ่
เมื่อยเติบได้นี่เนาะ
เมื่อย
ย่างออกย่างเข้า
ได้คือเก่า
หากบ่ได้นอนนาบ่ยามนาน่ะ
นอน
บ่ได้ลุย
มื้อใดที่แบบ อั่น เข้ามา มื้อใดที่แบบลูกไข้หั้นนะ มื้อใดที่ลูกอยู่นาบ่ได้ก็แบบเลาไห้กลางคืนจั่งซี้เนาะ อยู่นามันแบบอันนั้น
น้ำบ่ออก ลำเทื่อ
ก็พาอุ้มเข้ามา
ว่าใส่น้ำเต็มเลย
ย่างเข้ามา
ย่างเข้ามาย่านว่าเพิ่นเป็นยามค่ำยามคืนมันสิยากเนาะอยู่นาเนาะ
แม่นๆ โดย
เอ็นดูเด้อามุอามิ
อืม ให้ลูกหลานนอนท่าเนาะ
แม่น
ตอนเป็นสาวนี่บ่ได้โซ่
เป็นลูกครึ่งไทยลาวลูกกันเนาะ เป็นลูกครึ่งไทยลาวแต่ว่าหากเป็นมาอยู่ลาวก็คือว่าอยู่ลาวโดยตรง
เออ
พ่อเราบ่ได้มีสิทธิ์
แม่น
ตอนเป็นสาวบ่ได้แสวงหาได้
หยังบ่ในตัวเพิ่นน่ะ
บ่มันตะกี้มันบ่ได้ทันสมัยแนวนี้
บ่มีสิทธิ์เพราะว่าเลาบ่รับผิดชอบ
อ๋อเพราะว่าเราบ่ได้รับแต่แรกเลยคือว่าเพิ่น
แม่นำหอยใกล้
จงมาวืนมือเฮาอีหลีได้
ตัดขาดไปแล้วก็คือว่าบ่มีสิทธิ์หยังเนาะ
แม่น
มาจับเบิ่งแม่นอีหลีพองแท้ๆเฮาเบิ่งทรงนี้พองอีหลี
แม่ตอน ทำอิฐหาก่อนสิมานี่พ่อรักหั้นนะเพิ่นบอกบ่เอามาก็อย่าเพิ่นว่าพ่ออยู่พู้นแล้วเพิ่นสิเอาเข้าทะเบียนบ้านเพิ่นแล้วเฮ็ดเป็นคนไทยอยู่พู้น
ตาย
เออ
ก็เลยเว้าไปเว้ามาบอกอั่น เมือหาแม่ดีกว่าเพราะว่าแม่เลา
100,000
แล่นแล้ว
ดูแลดีกว่าหั้นนะ
น้ำมันของหาง
อืม
บ่
แล่นเท่าใด
แบบเลาเข้าใจเลาหั้นนะ
อืม
แล้วพ่อเพิ่นเลยบอกว่าซั้นก็ลูกได้ประมาณ7-8
บัญชีลาวเหรอ
ขวบแล้วเอามาเฮ็ด
โอเคลาวก็แชตได้ก็บ่หลาย
บัตรประชาชนเด้อให้เป็นคนไทยอยู่พี้เพิ่นว่า
ลาว
ก็รู้อยู่เนาะว่าเติมน้ำมันอยู่เท่าใด
มันสิเอาเป็นได้บ่มันใหญ่เด้7-8 ขวบ
ก็เลยเว้ากันว่ามันสิเป็นได้บ่พ่อว่า
อยู่กับคอยเนี่ย ขนาดขอบัตรกับบัตรเดียว
มันก็ เดินเรื่องเอาหั้นแหล้วมันก็สิเสียเงินแหน่พ่อว่า
เออ
โดยพ่อรักอยู่พู้น
ถ้าเป็นแต่แรกก็คือว่า
เนาะ
เดือนหนึ่งบ่ให้เกินเดือนหนึ่งนี่ต้องแจ้งเกิดนี่สิ
ต้องมีหาบัตรกันยังได้วะ
แม่น
ได้เนาะอยู่ไทยเนาะ
จะยังได้บัตรบ่วะ
ๆแม่นๆ
ถ้าเกินบ้านเฮานี่
บัตรเดียวบัตรละเก้า
5-6 ปีก็ยังได้อยู่บ้านเฮาเพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนสำมะโนใหม่ตลอดเนาะ
โดย แม่น
โอ้ยอย่าว่าหัวแต่กู
ก็ลองเบิ่งคันว่าอั่นเราก็อยากให้ลูกเราเป็นทั้งสองฝั่งหั้นแหละเพราะว่ามันจึงง่ายกับเลาจั่งซี้นะ
อยู่ที่ลาวมั้ง มื้อหน้ามันสิว่าพาไปขาย
ง่ายๆไปพุ่นก็สำบายเนาะแต่หากคำได้เป็นสองพังลูกเจ้าก็ได้เป็นคัดเลือกทหารนะคะเนาะคำเป็นคนไทย
แม่น แม่นแล้ว แล้วอีกอย่างก็เว้าเพื่ออนาคตเผื่อเราเจ็บเราเป็นหั้นนะอยู่พู้นมันผัด รักษาอันนั้นกว่า
ศึกษาถือกลัว
โดย
แม่น
อืม
อืมอือๆ
เพื่ออนาคตเรา
บางที่เพิ่นก็มีวัดอันวัดฟรีบ่
แม่นๆ
ไปหาหมอฟรีไปนี่30 บาทบ่ยังมีอยู่บ่
30 บาทยังมีอยู่แล้วก็เฮ็ดประกันสังคมหั้นนะประกันสังคมก็บ่
อืม
อืม
ได้เสียเงินจั่งซี้มีแต่เสียเป็นรายเดือน โดย
ก็คือเพิ่นอยากร่ำอยากเรียนก็ไปเรียนอยู่พุ่นก็มีงาน
อืมอือ
แม่น
รองรับอยู่ไทยเนาะ
แม่นแม่น
ก็สิได้ทำการทำงานเป็นหนุ่มไทยเลย
โดยคันว่าเพิ่นง่ายหน่อยหนึ่งก็สิลองเว้ากับผู้ใหญ่ทางพู้นเบิ่งว่า
โดย อืม
เฮ็ดได้บ่หั้นนะคันเฮ็ดได้ก็อยากเฮ็ด
อืมก็ยังติดต่อกับเพิ่นอยู่บ่
กับพ่อหะ
แม่น
บ่ติดต่อหยังกันเลย
อันบ่กับพ่ออันที่พ่อฮักเจ้าอันอยู่พุ่นน่ะนะ
ก็ยังอันนั้นลมกันอยู่
อืมแต่เป็นไปรู้จักกับเพิ่นได้จั่งใดไอ้อยู่คนอยู่พุ่นน่ะ
อั่นเราหั้นเฮ็ดเวียกแล้วก็มีรุ่นน้องสนิทกับเราแรงหั้นนะ
อ๋อ
แบบเลามีหยังเวลาปรึกษาเราเราก็แนะนำเราก็บอกเพิ่นแหละ
อืม
รักแพงกันแล้วเพิ่นก็พาไปกินข้าวอยู่เรือนเพิ่นพ่อแม่เพิ่นก็รักเราคือลูกหั้นนะ
โอ้มันบีบไหมล่ะ
อา
แม่น
ก็เลยอันนับถือกันเป็นลูกเป็นเต้าฮักแพงกันเนาะ
แม่นแม่น แม่นโดย
เลยเท่าซุมื้อปัจจุบันก็ยังได้
คันมันยืดได้มันเกี่ยวขาดแล้วหมดเลย
สื่อสารกันอยู่กับลูกเพิ่นน่ะเนาะหรือว่า
บ่คันยืดได้เฮาเอ้ยเหมยนี่เพ
แม่น
กับทางพ่อฮักทางพุ่นเนาะ
แต่โดนแล้ว
แม่น
อืม
ไปจอง
เพิ่นก็หวังดีนำหั้นแหละเนาะ
โดย
นั่นแหละสิ่งจังไดทีมงานเฮาก็ให้เพิ่นได้พักผ่อนหรือว่าเอาลูกเอาเต้าเพิ่นซะพักผ่อนซะมื้อนี้เนาะ
โดยโดยโดยแม่นๆ
โดย
สิได้ลูกก็บ่ได้สำบายอยู่นั่นแหละถ้าผู้ใด อยากทักทายโอ้ลมหรือว่าอยากช่วยเหลือทางการด้านสะพานบุญก็ได้หรือว่าสะพานฮักก็ดีเนาะ
อืม โดย
แม่น
ยินดีสิเป็นให้ได้ทุกอย่างเนาะ
แม่น
นี่แหละทางครอบครัวสาวมุมีนี่แหละเพิ่นก็ ถือว่าลำบากพอสมควรอยู่เนาะ
โดย
โดย
โดยสิได้ลำลากันซ้ำนี่แหละเนาะโดย
โดย
โดยโดยอะ
สบายด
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 ี
ี
ี